ครับสวัสดีครับพบกันคือเก่าครับไร่สวนTPฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับ กับมื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่ง บรรยากาศนะครับการคัดเลือกดูมันครับไว้แต่ไปปลูกนะครับ หลังจากว่าน กู้ไปนะครับ อันนี้อยู่สวนของแม่แดงนะครับ ก็มาแบ่งดูมันกันนะครับ ผู้ใด หลังจากเขากู้ไปนะครับ ผู้ใด อยากได้นะครับ พี่น้องกันนะครับเขาจะมาแบ่งเอานะครับก็ดีก็ทิมนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอานะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะครับ การ คัดเลือกนะครับดูกมันของเฮานะครับ อยู่ที่สวนของแม่แดงนะครับ ครับ นี่เป็นดูกมันนะครับ ที่คัดเลือกไว้แล้วนะครับ ไว้จะเป็นท่อนพันธุ์นะครับ สำหรับปลูกรอบต่อไปนะครับ ส่วนบรรยากาศ กูว่าได้มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่านครับเป็นรถยกขึ้นนะครับ ว่านนี่ติดภารกิจตัดหญ้าให้งัวครับ ครับบรรยากาศ ครับกำลังเลือก อันนี้เอาทีมนะครับนี่ บ่เอาครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งกองที่เอาเลยนี่ครับเขาเรียกว่าเอาหมูตรงๆครับมันยังปลูกง่ายครับ หลังจากกูเราก็ปล่อยงัวใส่เลยครับ อยู่สวนของแม่แดงนะครับ เป็นกูมันว่านนะครับวันนี้ก็เรียกว่าเลือกเอา ดูกมันต้นมันครับไปปิดตอนพันครับ นี่ครับกำลังเลือก แม่แดงคนเดิมครับ
แม่หยังอีกก็ได้
<laughs> กำลังเลือกกระดูกมันครับ
แยกดอกมันไปปลูก
ว่านขายมันได้4-5 หมื่นครับว่าน มื้อนี้กินเอาดูมันปลูกครับ สวนของแม่แดงนะครับนี่
คือมาปิดเอานกอะ นกนะคือบ่เอา
ไอ้ให้แบบว่าปิดยันดังแล้วขาดผมว่าถ้าได้ฝีมือมันเลย แล้วที่โทรบอกแล้วเอาถุงมาใส่พร้อมนะ เอาว่านขายได้ มัน30,000กว่าอยู่บ่ เพราะอะไรวะแม่ ไม่ได้
ก็สิไล่กลัว
ไรกลัวนะครับเมื่อวานขายได้30,000กว่านะครับแต่ว่าหมองนี้มันเป็นหัวดีเนาะ ไม่ได้หลายนะครับจังหวะของผมแล้วเลยเด้อที่ผมถ่ายไปรอบที่แล้วครับ สูสีกันนะครับ พื้นที่ แต่ว่าได้ครึ่งตัวครึ่งครับ อันนี้ได้30,000กว่าของผมได้17,000นี่ครับ บรรยากาศกำลังคัดเลือก เขาก็เลือกเอาทอนตรงๆมันป่ะเนี่ย
ตรงมันก็ว่าอ่อนง่ายค่ะ
เอาพอดีพอดีเนาะ นี่ครับที่เลือกไว้แล้ว ครับพาชมบรรยากาศหลังจากกู้มันครับเลือกดูมันไปปลูกต่อครับ แม่แดงคนเดิมครับ ผู้สีดำหน้าสองมือนะครับปีนาว่าไว้ท่านครับ อันนี้ครับเลือกคือกันครับ ครับก็เลือกทอนประมาณนี้ครับ อะไรไปสองงากับหักออกครับหักออกแล้วก็เลือกเอาครับ อันไหนบางงาหมดดึกทีมครับ โอ้ย ครับนี่มูสีเอาครับ นี่ครับลำประมาณนี้นะครับ ที่จะเอาไปใส่นะครับ นี่ครับ ลำประมาณนี้ครับที่เลือกไว้ครับ มูสีเอาถิ่มครับนี่ มูสีเอาครับ ชมบรรยากาศครับ เลือกดูมันพี่น้อง อาชีพ ปลูกมันก็ต้อง ปลูกมันเราก็ต้องเลือกไปปลูกครับเลือกซาอะไรนะครับมันเหี่ยวครับ ต้องฟ้าวเลือกครับ ครับ ครับ ต้องเลือก ทีมเบิร์ดครับไม่ได้เอาไม่ได้กัน ครับหลังจากเขาเลือกจิตนะครับเขาก็จะมาตัด ตรงใบนอนนะครับ จังได้แบกกันง่ายนะครับ กำลังแบกกันครับ แบกขึ้นใช้รถไถสมเขาครับ เอาไป ตัดเห็ดทอนพันแล้วก็ ช้ำไว้ครับ มักไว้ บ่มครับบ่มบ่ผิดนะครับ จะ นำไปแล้วก็ตัดเป็นท่อนนะครับเราจะบ่มไว้นะครับ เดี๋ยว ตอนบ่มนะครับเดี๋ยวผม อัปเดตให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอไปอนุญาตไป แบก ท่อนมันขึ้นก่อนครับ